สวัสดีนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูขั้นตอนนะครับการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่ของ Toyota Fortuner กันนะครับรถคันนี้เนี่ยก็ใช้งานมานานหลายปีแล้วนะครับหลอดไฟหรี่เนี่ยเริ่มไม่ติดข้างหนึ่งแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เองไม่ได้ยากเลยนะครับแค่มีเครื่องมือพื้นฐานนิดหน่อยเนี่ยก็ทำเองได้ที่บ้านนะครับประหยัดทั้งเวลาและก็ค่าแรงด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าตัวของหลอดไฟหรี่นะครับของตัวรถ Toyota Fortuner คันนี้เนี่ยมีข้างไหนที่ไม่ติดนะครับก็จะเห็นว่านะครับผมไปบิดกุญแจนะครับออนนะครับแล้วก็ทำการเปิดไฟหรี่นะครับหรือตัวไฟหน้าเนี่ย บิดขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมีการติดอยู่ข้างๆนะครับแต่จะเห็นว่าไฟหลอดที่2นะครับที่เป็นหลอดยาวเนี่ยไม่ติดนะครับเมื่อเทียบกับอีกข้างนึงนะครับอาจจะเห็นว่าอีกข้างนึงนะครับมันจะมีการติดขึ้นมานะครับที่เป็นหลอดยาวๆนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกันนะครับ ทีนี้นะครับผมจะทำการเปิดตัวฝาท้ายของตัว Fortuner ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะรื้อตัว cover นะครับที่ปิดตัวฝาท้ายอยู่นะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนหลอดไฟครับ ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเปิดฝาท้ายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรื้อตัว cover นะครับที่ประกบกับตัวฝาหลังออกนะครับผมก็จะทำการรื้อนะครับ ตรงนี้ผมก็พยายามที่จะเอาตัวของนิ้วมือนะครับสอดเข้าไปตรงร่องนะครับระหว่างตัว cover กับตัวฝาหลังนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับเพื่อนๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการดึงตัวของ cover นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวกิ๊บล็อกหรือตัวพลาสติกนะจะฉีกขาดได้นะครับ อันนี้ผมก็ค่อยๆดึงนะครับแล้วก็อาจจะมีการใส่ถุงมือนิดนึงเดี๋ยวเผื่อตัว cover มันบาดนะครับ ก็ค่อยๆปลดตัวกิ๊บล็อกนะครับดึงออกมานะครับค่อยๆดึงนะครับระวังอย่าให้ตัวของพลาสติกนะครับตัว cover เนี่ยมันฉีกขาดพอดึงกึ๊บออกมาเนี่ยมันจะหลุดออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็หาที่วางให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตัวของฝาหลังเนี่ยจะมีตัวของสายไฟนะครับด้านบนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีตัวของ หลอดไฟต่างๆนะครับทีนี้ผมขยับเข้ามาซูมอินดูใกล้ๆนิดนึงนะครับจะเห็นไหมครับว่ามี สายไฟนะครับต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับจะเห็นตัวของ สายไฟที่ต่อกับตัวของหลอดไฟหลังนะครับหลอดไฟถอยหรือหลอดไฟหรี่นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับมีทั้งไฟถอยไฟหรี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการเปลี่ยนตัวของหลอดไฟหรี่กันนะครับตรงที่ผมชี้นะครับจะเป็นตัวของหลอดไฟถอยนะครับจะไม่ใช่หลอดนี้นะครับที่เราทำการเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนตัวของหลอดไฟหรี่นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการเช็คก่อนนะครับว่า รูไหนนะครับเป็นรูของหลอดไฟหรี่นะครับก็ลองพยายามปิดฝาท้ายดูนะครับว่าตัวหลอดไฟหรี่เนี่ยอยู่ตรงไหนดวงที่ไม่ติดนะครับดวงที่ยาวๆที่เราดูตอนของต้นคลิปนะครับว่าที่เป็นหลอดยาวๆที่ไม่ติดนะครับผมก็ทำการเช็คก่อนว่ามันเป็นรูไหนกันแน่นะครับ ก็จะเจอแล้วนะครับก็จะเป็นตัวของหลอดนะครับด้านบนที่เป็นสายสีเขียวเทานะครับอันนี้จะเป็นตัวของหลอดไฟหรี่นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟถอยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นไฟหรี่ด้านบนนะครับเขียวเทานะครับเดี๋ยวเราจะทำการดึงตัวของ ขั้วออกมานะครับดึงออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับก็ค่อยๆดึงออกมานะครับอันนี้จะเป็นตัวของหลอดไฟหรี่นะครับขั้วหลอดไฟแล้วก็จะมีตัวหลอดไฟนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวของหลอดไฟนะครับออกมา อันนี้ผมก็ซูมอินมาให้ชัดนะครับ เราก็จะเห็นตัวของขั้วหลอดนะครับกับตัวหลอดเนี่ยเราสามารถดึงตัวหลอดออกมาได้เลยนะครับ ก็พยายามจับตัวของขั้วให้แน่นนะครับมือหนึ่งก็จับ ฝาท้ายไว้นะครับอีกมือหนึ่งนะครับก็ ทำการดึงตัวของไส้นะครับหรือตัวหลอดออกมาดึงกึ๊บออกมาเลยนะครับมันจะดึงออกมาได้ง่าย เลยนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าให้ตัวสายไฟของตัวหลอดไฟเนี่ยมันขาดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการต่อ อีกนะครับนี่ผมก็ทำการรีให้ดูนะครับว่าเวลาดึงออกไงครับก็ดึงปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับตรงส่วนของเวลาเพื่อนๆนะครับไปร้านตัวของอะไหล่ในการซื้อหลอดไฟเนี่ยก็ในการเปลี่ยนตัวของหลอดไฟหรี่เนี่ยเพื่อนๆก็ไปซื้ออะไหล่นะครับโดยแจ้งทางร้านนะครับว่าเป็นหลอดไฟหรี่ของรถยี่ห้อไหนนะครับเขาก็จะ หยิบตัวของหลอดไฟนะครับต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้ แจ้งตัวของประเภทหลอดไฟผิดนะครับหลอดไฟหรี่หลอดไฟหน้าหลอดไฟท้ายหลอดไฟถอยเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันจะมีขนาดเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราทำการเปลี่ยนตัวของหลอดไฟหรี่นะครับตอนที่ผมไปซื้อจาก ร้านอะไหล่เนี่ยก็แจ้งทางร้านนะครับว่าเอาหลอดไฟหรี่นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟหรี่เป็นขั้วธรรมดาเลยครับขั้วแบนๆปากแบนๆนะครับ เราก็จะทำการเอาตัวของหลอดไฟหรี่ตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปที่ขั้วเดิมที่เราทำการดึงตัวหลอดเก่าออกมานะครับ เห็นไหมครับใส่ปุ๊บเนี่ยก็กดกรึ๊บเนี่ยมันก็ จะเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ก่อนจะใส่เนี่ยก็พยายามเช็คให้ดีๆอีกทีนะครับว่ามันมีความแน่นอะไรยังไงไหมครับจะได้ไม่ต้องรื้อมาทำใหม่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวของขั้วนะครับตัวของหลอดไฟเนี่ยใส่กลับเข้าไปตรง ของ เฟรมไฟท้ายนะครับในตำแหน่งเดิมที่เราดึงออกมาในตำแหน่งของไฟหรี่นะครับตรงนี้ผมก็ดึงออกมาจากตรงจุดที่ผมชี้เนาะ ตรงนี้นะครับก็จะทำการเอาตัวของ ขั้วหลอดแล้วก็ตัวหลอดไฟเนี่ยใส่เข้าไปตรงเดิมนะครับ ก็ค่อยๆใส่นะครับ มันจะมีเขี้ยวตัวล็อกของมันนะครับ พอใส่ปุ๊บเนี่ยก็พยายามบิดหมุนให้เข้าเขี้ยวล็อกมันนะครับ จะได้เข้าแล้วเวลารถ วิ่งสะเทือนเนี่ยมันจะได้ไม่ขยับ ไปมานะครับทำให้ไฟเนี่ยดูเหมือนไม่แน่นนะครับ ส่วนของสายไฟที่เราดึงออกมาเนี่ยก็ติดกิ๊บล็อกนะครับ เข้าไปที่ตำแหน่งฟิล์มเดิมนะครับ สายไฟจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ทำการเช็คสายอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตัวสายไฟที่วิ่งเข้าตัวของหลอดไฟเนี่ยครับหรือขั้วหลอดเนี่ยมีความแน่นไหมครับทั้งตัวหลอดไฟหรี่หรือตัวหลอดไฟถอยนะครับ เพื่อเป็นการเช็คให้ชัวร์อีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะปิดตัวของ cover นะครับ ผมก็ทำการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิด cover นะครับในตอนปิด cover เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องหยิบนะครับ ถ้าทำงานคนเดียวเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็มือนึงเนี่ยต้องจับประตูนะครับ อีกมือนึงเนี่ยก็ต้องพยายาม หยิบตัวของ cover นะครับ เข้าไปประกบกับตัวของ ประตูฝาท้ายนะครับเนี่ยก็จะมีความทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะผมทำงานคนเดียวนะครับ ทีนี้นะครับก็พยายาม ดูตำแหน่งนะครับว่ามันตรงบล็อกหรือตรงล็อกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพอมันตรงล็อกเนี่ยมันก็จะทำการใส่กริปแล้วก็เอามือตบๆเนี่ยมันก็จะทำการเข้าที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็พยายามใส่นะครับ ก็มีความทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่าพยายามจะใส่ให้มันตรงกิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็ตรงกับตัวของขอบพอดีนะครับ ก็จะมีความใส่ยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องค่อยๆไล่นะครับ ตามขอบ ฝาไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มลงล็อกแล้วก็ใช้ตัวของฝ่ามือนะครับ ก็ค่อยๆตบเข้าไปนะครับ ก็พยายาม ตบนะครับให้ตรงล็อกนะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกเนี่ยอย่าฝืนตบเข้าไปนะครับ เพราะว่า ตัว cover เนี่ยมันจะฉีกขาดได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็พยายามไล่ นะครับ แต่ละ step แต่ละ step เนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวฝ่ามือนะครับ ทุบให้มันเข้ากิ๊บล็อกเนี่ยมันเข้าล็อกพอดีนะครับ เนี่ยก็พยายามเช็คนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันเข้าตรงพอดีพอดีไหม ค่อยๆตบ ตามมุมตามขอบนะครับ ให้มัน ขอบเนี่ยมันปิดสนิทพอดีนะครับ ก็พยายามเช็คนะครับ แล้วก็ กลับไปดูตรงฝาอีกนะครับว่า แน่นดีไหมตรงขอบดีหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ มาไล่ตบขอบอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันปิดสนิท นะครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบนะครับว่าไฟติดนะครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการทดสอบนะครับตัวของไฟหรี่ นะครับว่าหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยเนี่ยไฟด้านซ้ายเนี่ยติดเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ทำการไปปิดสวิตช์นะครับออนแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าตัวไฟหรี่นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยที่เราทำการเปลี่ยนตัวหลอดไฟไปเนี่ยก็เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ มีแสงสว่างติดขึ้นมา เหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ตรงนี้ด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะมีความเท่ากันแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถเปลี่ยนหลอดไฟหรี่ Fortuner ได้เองแล้วนะครับ ง่ายประหยัดนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็เป็นงานเล็กน้อยนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวซ่อมง่ายแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ